นะ ผัดเผ็ดหมูป่าสูตรลุงเบิร์ตครับผม ฝากกดติดตามช่องลุงเบิร์ตด้วยนะครับเนอะกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์บาวล้านนานะครับ ใครยังบักเกยได้เข้าไปดูกันใน YouTube ครับ แฟนเพจ Facebook เหมือนกันที่เดียวกันครับ ผัดเผ็ดหมูป่านะครับ ป่าลำใย เยอะเลย สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ จะได้ซุปพร้อมกัน มาแข่งรวมเขือพวงใส่ไปเลย คลิปนี้ผมได้ลง YouTube เนาะลง Facebook ได้ก็ได้
เฟซลงเฟซ
<laughs> มาแค่เปลี่ยนไทยลงเฟซได้ครับ ง่ายๆครับมันง่ายครับ นี่อย่างใส่ไว้เถอะ สูตรลุงเบิร์ตใส่กะทินะครับเนี่ย บางทีก็ใส่น้ำมันบางทีก็ใส่กะทิ ผัดเผ็ดหมูป่านะครับ ดูเครื่องครัวของเขาครับ นะครับ ใบมะกรูดพริกไทยพริกสดนะครับ กระชาย แล้วก็ถั่วฝักยาว ใส่แต่ความชอบครับใส่อย่างไรก็ได้ บางท่านมาใส่ผักก็ได้ใส่แต่หมูก็ได้ได้หมด นี่ทำแบบเผ็ดครับรสชาติปานกลาง
พริกแกงใต้
พริกแกงใต้เจ๊แต่นะครับ ไปดูคลิปของเบิร์ดได้นะครับเนอะ พริกแกงใต้เจ๊แต่ พริกแกงเจ๊แต่ครับ ปรุงรสตามใจชอบนะครับอย่างน้ำปลา น้ำตาลนิดหน่อย แล้วแต่ความชอบ กลิ่นหอมมาละหอมไป3บ้าน7บ้านแล้วตอนนี้ กลิ่นมันได้กลิ่นมันโดนนะครับ กับแก้มโดยกับข้าวโดยของเขาวันนี้ ถั่วฝักยาวใส่ลงไป ที่เหลือใส่ที่หลังนะครับ จัดหนักไปแลเต็มกระทะวันนี้ ท่านไหนชอบกินมะเขือก็ใส่มะเขือได้นะครับเนี่ย วันนี้ลุงเบิร์ดมีมะเขือเริ่มจะใส่แล้วกัน ใส่อีกกระลำครับเน้นกินนักๆลำ รับรอง น้ำมันหอย เมนูหมูป่านะมาแข่งเนาะ
ผัดเผ็ดหมูป่า พริกแกงใต้วันนี้
อันนี้พริกแกงใต้กับพริกแกงลำพูนนะครับสูตรกันเนี่ย พริกแกงใต้กับพริกแกงลำพูนสูนกันสูนกันหรือว่าผสมกันนะครับ สูนนี่ไม่ได้แปลว่าโกรธนะ ถ้าเป็นภาษาอีสานสูนถ้าเป็นภาษาอีสานนี่สูนแปลว่าโกรธ แต่เป็นภาษาเหนือแปลว่า เอามาปนกัน
รวมกัน
เอามาสูนกันหรือว่ามารวมกัน อย่างเงี้ยครับประมาณนี้แหละเราได้เติมอย่างนั้นละ ชิมรสชาติเนี่ยครับได้แล้วครับพริกแกงได้ก็คือได้แล้ว ง่ายๆ พอไปที่หน้ามันแห้งเกินมีน้ำมันหน่อย พอเขาใส่เครื่องลงไปแล้วมันจะจับพอดี ได้แล้วสีสันหน้าต่างมาได้แล้ว ความสุกอะพอดีแล้วรสชาติก็จะได้แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ทุกอย่างลงไปนะครับ รวมๆกัน ปิดไฟนะครับ ปิดแก๊สเลย เป็นไง ป้าแขก
เด็ด
แจ๋วก็ แจ๋วไหมนะครับนี่ครับ มันมีอย่างง่ายครับง่ายๆนะครับกระชาย นะครับ คลุกเข้าเข้ากัน เด็ดมาเด็ดหัวเนี่ยเอา ดูเดี๋ยวลุงเบิร์ตจิ้มให้ดูเหมือนกัน
มะนาว
เอ๊ะมาจิ้มก็ได้เนาะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบียร์หน้ามั้ง <laughs> นะครับเรียบร้อยครับ หายห่วงสูตรลุงเบิร์ต ไม่ต้องชิมนะครับ ได้แล้ว ผัดเผ็ดหมูป่า พริกแกงใต้นะครับผสมเหนือ